บอกรักๆนะคะ ปีใหม่นี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็เดินเที่ยวเดินช็อปให้สนุกสนานเด้อจ้ะ ปะพี่น้องมาทำความสะอาดข้างบ้านจักหน่อยก่อน ขออนุญาตเด้อจ้ะ มาเลยจ้ะ มาช่วยกัน บัวผันเฮ็ดจั่งใดล่ะ นี่นะ ก็จะเอาเสียมนี่ล่ะ มาโสกหญ้าเนาะ เพิ่นทางนี้เพิ่นเป็นครึมๆเด้อพี่น้องนี่ เป็นสีน้ำไหลลงจากการใช้สอยทางนี้ก็จะยังเหลือหญ้าอยู่เด้ ยังหลงเหลือหญ้าอยู่เด้ เป็นป่าๆอยู่ค่ะ บรรยากาศนี่เนาะ นี่อากาศหนาว บัวผันก็ใส่เสื้อผ้าแขนยาวเลยเนาะ นี่เนาะ ขออนุญาตวิวนั่นเลยเนาะ นี่ก็จะทำงาน เสียมเพิ่นก็เป็นจั่งใดดอก เสียมตัวดีๆไปไสบุ จะมีเศษเนาะ มีเศษถุงพลาสติกอยู่เด้ ค่อยเขี่ยออก บางหันบัวผันก็ไปเอาไก่ เอาไก่ออกจากรัง เป็นรังไก่เด้เนี่ยพี่น้อง มีคอกไก่ คอกไก่ คอกหมูเก่าพี่น้อง คอกหมูเก่า เขี่ยออก โอ้ย เสียมหลุดซ้ำ หมากเพิ่นหลุด ช่วงปีใหม่เนาะ ก็จะทำบุญตักบาตรเด้อค่ะ อุ้ย ขอโทษ เพิ่นก็ พรุ่งนี้เนาะ ตอนเช้าก็สิได้ตื่นแต่เช้าลุกดึกไปทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่เนาะ วันนี้ก็เป็นวันส่งท้าย อย่าลืมมาเคาท์กันนะคะ เคาท์ยังล่ะ เคาท์ดาวน์ เคาท์ดาวน์ก็จะเคาท์อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละ อยู่คุ้มน้อยเจ้าของนี่แหละพี่น้อง อากาศเป็นจั่งใดล่ะ นั่นน่ะ อากาศดีคักเด้บ้านเฮา อากาศเย็นเย็น ยามคืนนอนดี ต้องห่มผ้าเด้พี่น้อง ต้องห่มผ้าใส่เสื้อแขนยาวแหน่ เพราะว่าอากาศเย็นมาก ไม่ต้องเปิดแอร์ เปิดพัดลม <laughs> แต่ตอนกลางวันก็เปิดอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีแสงแดดมาเอื่อยๆอยู่ แต่ตอนเช้าๆนี่ บรรยากาศนี่แหละ บัวผันก็ใส่เสื้อแขนยาวนี่แหละพี่น้อง เสื้อแขนยาวใส่เสื้อผ้าที่บ่คือผู้ใดเลย เอาเวอร์ชันนี้ เป็นบรรยากาศหน้าสดอยู่บ้านเลยเนาะ อ๋อ เยอะหน่อยคน ด้านนี้ก็จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้บัวผันก็จะเอามีดสับๆออกอยู่ ด้านนี้ก็เป็นกอกล้วย กอกล้วยเก่าบ่ทันได้ดูแลอยู่ ก็ต้องเสสางใบเพิ่นออก มากองไว้สับไว้เป็นมูล โอ้ย เสียมแหม บ่ดีบ่คือเอาบักจกบักจอบก่อนมาพี่น้อง ขออนุญาตเอาจอบก่อนเด้อค่ะ ใส่เสียม ใส่จก เออ จั่งซี้นะแม่ จะใส่กำลังหลายเด้บักจอบนี่ ค่อยเฮ็ดอยู่มื้อละน้อยเด้อนี่ บ่แล้วง่ายเด้ ไม้เก่าที่ถากแบบนี้เลย ถากเฮ็ดหยังล่ะ ถาก ว่าจะเฮ็ดลาน ถากแบบนี้เลย สักพักก็จะออกไปสร้างรายได้แล้วล่ะ พื้นที่ทางนี้สูง เพราะเป็นพื้นที่เล้า เล้าเป็นจั่งใดล่ะ เล้าข้าวเด้พี่น้อง เล้าใส่ข้าว ดินก็ใส่ยังบ่ทันได้เบิดอยู่ บ่ทันพออยู่ ค่อยสูง สูงแล้วก็ต่ำ สูงแล้วก็ต่ำอยู่เนาะ บำรุงไปเรื่อยๆ บ่ทันได้แล้วเลย ก็จะมีเศษถุงขนม ขนมลูกเด้อ เต็มๆ เลย ปลิวมานะ ท้อง ท้องหิวข้าวแล้วเด้อ ทำความสะอาดมื้อละน้อยส่ำนั้นล่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลาย บรรยากาศเช้าๆ หัวฟูๆ เลย คอนเทนต์อยู่กับธรรมชาตินี่จะมีน้อยเนาะพี่น้อง เอาวิวกิจกรรมบ้านเฮาเลยล่ะ ส่งระบบมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ บ่ได้ไปพิธีรีตองหลายดอกพี่น้อง ผ่านไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ เบิ่งให้กันเด้อจ้ะ เพื่อเก็บภาพให้กับช่องเจ้าของ ท่อนั้นก็เป็นท่อประปา ต่อออกมาให้หมู คอกหมูพี่น้อง คอกหมู คอกหมูป่า อ๋อ นี่เด้แว่นตา มื้อนั้นเห็นแว่นตา แว่นตาแฟชั่น <laughs> แว่นตาแฟชั่น เล็กน้อย นี่ เอาออก นี่แน่ <laughs> เอาเบิ่ง ใส่ได้เสย โอ้ นี่เปลี่ยนเวอร์ชันเป็นคุณหมอแล้วนะจ๊ะ หมอทำความสะอาด <laughs> บ๊ายบาย ก็จะเอาออกเนาะ เอาไว้ให้ลูกสาวเล่น เลิกมาแล้วเนาะ โอ้ หิวข้าว ท้องฮ้องพวกๆ เมื่อยแล้ว
ไก่ลุกขึ้น
ไก่กินข้าวแล้ว โอ้ย ปานนี้ เอาให้มันแล้ว มันเข้าป่าแล้วเด้ อันนี้เหลือ เอาแช่น้ำไว้ให้มันก่อนค่ำๆ เอา อย่าเอาไปแช่เบิดเด้อ กินได้อยู่เด้ จะมีหินนั่นจะเก็บออก เป็นคอกหมูเก่าพี่น้อง สะอาดมันละน้อยนะ นี่ก็ได้หลายแล้วเด้นี่เนาะ ถือว่าได้งาม คอกไก่เก่า พับไว้ โอ้ คอกไก่เก่า โอ้ ปวดเอว คอกหมูเก่า คอกไก่เก่า คอกไก่เก่า ผ้าตาข่ายนี่ เอามาล้อม ตอนแรกเป็นที่ล้างจาน บัดนี้ก็เลยเป็นสี่เหลี่ยม ก็เลยเอาอีตัวนี้มาล้อม บ่มีซุ้มตอนนั้น ไก่หลายแม่ ใส่ผ้าด่างเขียวนี่แหละล้อม ล้อมไก่ ก็เลยเป็นคอกไก่ ไก่แม่ลูกอ่อนนี่ ล้อมตัวนี้ก่อนเด้ ผ้าเขียวก่อน แล้วก็มาล้อมผ้าแยงขาวนี่ รอบก็ได้เป็น ได้คอกไก่หลายชุดอยู่ บัดนี้มันผุ บัดนี้ก็เอาสังกะสีวางเทิง ทำไว้หม่องล้างจาน บัดนี้ข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยม เอาตัวนี้มาล้อมเป็นขังไก่ ได้หลายแม่ บัดนี้ฝนตกผุ บัดนี้ก็เลยรื้อออก นี่ก็สิเก็บไว้อีกเด้ บ่ขาดดอก บ่ได้ขาดเด้ แค่เป็นย้วยๆ ก็มีบางส่วนดึงเนาะ บางส่วนดึงออก ดึงออกจาก เก็บไว้พี่น้อง ลงเก็บไว้ ตัวนี้ก็เก็บไว้คือกันนี่ เก็บไว้ถ่าล้อม มีไก่หลายเนาะพี่น้อง ล้อมบุกผักก็บ่ทันได้ปลูกในทาง มีแต่บ้านคุณยายปลูก พอบัวผันไปทำงานสร้างรายได้ บ่ได้ดูแล จะปลูกอยู่ดอก ฤดูแล้งก็บ่มีกิน สิปลูกแบบว่าใส่กระถางหรือเฮ็ดเอาน้อยๆ เนาะ เพราะว่ามีพื้นที่หลายอยู่ พับไว้ก่อนพี่น้อง